เปิดประวัติ เก๋รุ่งนภา อดีตนักแสดงสาวในวัย สี่สิบ กะรัตปัจจุบันยังสวยไม่สร่าง ทำความรู้จักกับเก๋ณัฐนินหรือเก๋รุ่งนภาอดีตนักแสดงและพิธีกรสาวที่มีรอยยิ้มสวยๆตราตรึงใจใครหลายคนซึ่งเธอเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการประกวดดัชชีบอยแอนด์เกิร์ลในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เก๋รุ่งนภาเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ปัจจุบันอายุ สี่สิบ ปี จบปริญญาตรีคณะศิลปกรรมศาสตร์สาขาการละคร มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ทั้งนี้เจ้าตัวยังฝากผลงานละครไว้มากมายหลายเรื่องอาทิวังวารี คู่กัดหัวใจฟัดเหวี่ยง กรงเพชร ตกกระไดหัวใจพลอยโจร เหยี่ยวสาวมือใหม่ รักล้นซอย เล่ร้ายอุบายรัก รักเล่เพทุบาย และหัวใจลัดฟ้า เป็นต้น ซึ่งปัจจุบันเก๋รุ่งนภาได้ผันตัวมาทำ private group Yoga Instructor เอ็ม ซี Life Consultant พี อาร์ เอ็ม เค ที Expert ช่องทางโซเชียลมีเดีย ไอ จี คีนธานิน Facebook K Q n e r.